คุณครับทำอะไรอยู่ครับ
ล้างพื้นอยู่ครับ
ไม่ต้องล้างอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ทำไมครับ
คุณครับไม่ต้องล้างอย่างนั้นก็ได้นะครับ
ทำไมครับ
มันผิดกฎหมายครับ
ไม่ไหวแล้วก็จริงครับ อ๋อ ทำไมครับ
ล้างพื้นแล้วกินได้ด้วยเหรอครับ
ต้องล้างปืนกับน้ำเปล่า
อ้าวเหรอครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมมานะครับ
ครับ อืมน้ำเหลือเยอะ
นี่ครับ ตัวอย่างที่ น้องๆต้องดูนะครับ เขาเอามา นั่นนั่นทำอีกแกะทำอีกแกะ คุณทำอะไรอีกนะครับ
ล้างพื้นครับ
ล้างพื้นอีกแล้วเหรอครับ
ครับ
ทำไมต้องทำท่านั้นด้วย
ก็ไม่รู้ครับ
คุณเป็นคนไทยเหรอครับ
ใช่ครับ
พื้นเปียกหมดเลยครับ
นี่ครับ
คุณทำอะไรเนี่ย ล้างพื้นไม่ต้องล้างขนาดนั้นก็ได้มั้ง
เปล่าครับ เป็นแบบ น้ำเป็ดครับ
รู้สึกว่า คุณจะมากกว่านั้นนะครับ
อ๋อ
คุณจะมากไปเลยครับ คุณจะมากไปเลยนะครับ
พูดอะไรครับ
รู้สึกว่าคุณเยี่ยวเยอะมากเลย
แล้วคุณจะจบครับ
จบแล้วเหรอครับ
อยู่ไหนจบ วะ วะ
นี่ฮะ จบเลยไปด้วยภาพนี้นะคะ เซ็กกี้
แต่ครับ
โชว์